สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกันกับเอนะคะ ที่ปรึกษาการขายของโตโยต้านครธนสาขาบางบ่อนะคะ เดี๋ยววันนี้เอจะพาลูกค้านะคะ มาดูรถ คันที่อยู่ด้านหลังนะคะ เป็นตัว Leader G นะคะ คันนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะคะ เป็นสีเทาดำนะคะ เป็นรถที่จะส่งมอบให้กับลูกค้านะคะ ก็คันนี้นะคะก็จะมีแต่ง จี อาร์ แล้วก็แต่งแม็ก แล้วก็มีอุปกรณ์ต่างๆ เพิ่มเติมอีกเล็กน้อยนะคะ ก็เดี๋ยวเอจะพาไปชมคันนี้นะคะว่ามีตกแต่งอะไรให้กับลูกค้าบ้าง แล้วก็ลูกค้าแต่งอะไรเพิ่มเติมไปบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับคันนี้นะคะตัว Leader อ่าคันนี้จะไม่ได้แปลงไฟหน้านะคะ ก็คือเป็นไฟหน้าเดิมนะคะ คู่ตัวรถนะคะ แต่ถ้าลูกค้าอยากแปลงลูกค้าก็สามารถแปลงให้เป็นไฟตัวเดียวกับตัว Legender ได้นะคะ แล้วก็คันนี้นะคะมีการใส่ คิ้วตัวเหมือน จี อาร์ เข้าไปด้วยนะคะ ตกแต่งเพิ่มเติมเข้าไปนะคะ แล้วก็รวมไปถึงตัวชายด้านล่างของตัวสเกิร์ตด้านหน้าด้วยนะคะ ก็จะเป็นตัวชุดตกแต่งตัว จี อาร์ นะคะ มาพร้อมกับสัญลักษณ์ด้วยนะคะคำว่า จี อาร์ นะคะ ค่ะ แล้วก็ คันนี้ก็จะมีการเปลี่ยนในส่วนของตัวโลโก้แก้วเข้าไปด้วยนะคะ ถอดจากตัวโลโก้ธรรมดาใส่โลโก้แก้วเพิ่มเข้าไป แล้วก็ตัวหนังสือโลโก้คำว่า Fortuner นะคะ ที่ติดตั้งเพิ่มเติมเข้าไปให้กับลูกค้าด้วยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูด้านข้างกันเลยนะคะ ค่ะ คันนี้นะคะเป็นแม็กขอบ ยี่สิบ นะคะ รับด้วยยางดีเซนตินะคะ เป็นแม็กตัว Emotion R นะคะ รับด้วยยาง สองหกห้า ห้าศูนย์ อาร์ ยี่สิบ นะคะ แล้วก็เป็นแม็กสีแบบโทนออกเทาๆนะคะ ให้เข้ากับดูรถสีเทาดำมากนะคะ ก็ ให้ดูสวยงามนะคะ ลูกค้า request มาว่าอยากได้ประมาณนี้นะคะ ก็คันนี้จะยังไม่ได้มีการโหลดนะคะ แต่ถ้าลูกค้าอยากโหลดลูกค้าสามารถโหลดได้นะคะ ก็แจ้งเซลล์ได้นะคะ เพราะคันนี้ลูกค้ายังไม่ได้ request ว่ามีการโหลดนะคะ ก็อาจจะดูยังไม่ค่อยเต็มซุ้มสักเท่าไหร่นะคะ ค่ะ คันนี้นะคะก็มีการติดตั้งฟิล์มเซรามิกให้กับลูกค้าไปด้วยนะคะ เป็นบานหน้า สาม บานหน้า หกสิบ แล้วก็ที่เหลือ แปดสิบ รอบคันนะคะ แล้วก็ใส่คิ้วตัวตกแต่งไปด้วยนะคะ คิ้วกันศาสตร์ข้างนะคะ แล้วก็รวมไปถึงกระจกนะคะทำกระจกสีดำเข้าไปไปด้วยนะคะ มือเปิดเช่นเดียวกันนะคะ มือเปิดก็ทำสีดำเข้าไปด้วยนะคะ จากปกติจะเป็นโครเมียมนะคะค่ะ แล้วก็ใส่รองมือตัวเคปล่าเข้าไปด้วยนะคะ ติดตั้งเพิ่มเติมให้กับลูกค้าเข้าไปนะคะ ก็ทำให้สีจะดูเข้ากันกับสีเทาดำมากยิ่งขึ้นนะคะ รวมไปถึงตัวซุ้ม ข้างในด้านในนะคะ ก็ตรงบังโคลนด้านในนะคะ ก็พ่นพ่นสีดำให้ลูกค้าไปด้วยนะคะ ก็จะได้ดูแบบสวยดูเรียบร้อยเพิ่มเข้าไปด้วยนะคะ ในส่วนของด้านท้ายนะคะ ตัวด้านท้ายของเรานะคะก็ มีการตกแต่งก็คือเปลี่ยนเพิ่มกันชนเป็นตัว จี อาร์ Sport เข้าไปให้กับลูกค้านะคะ ก็คือลูกค้าอยากแต่งแบบนี้นะคะ แล้วก็ เอาตัวหนังสือคำว่า Leader ออกนะคะ แล้วก็ใส่ตัว จี อาร์ Sport เข้าไปนะคะ เป็นสติกเกอร์ จี อาร์ นะคะ แล้วก็ใส่โลโก้แก้วนะคะ เปลี่ยนโลโก้จากธรรมดาเป็นโลโก้แก้วให้ด้วยนะคะ ในส่วนของด้านหลังนะคะ ส่วนคันนี้ตัว Leader G คันนี้ก็คือจะไม่ได้เปิดท้ายไฟฟ้านะคะ ก็แต่ถ้าลูกค้าอยากติดตั้งประตูด้านท้ายไฟฟ้าลูกค้าสามารถแจ้งได้นะคะ สามารถอ่าเพิ่มเป็นเปิดท้ายไฟฟ้าได้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันหน่อยนะคะว่าภายในเป็นยังไงบ้างนะคะ ค่ะ ในส่วนของภายในนะคะก็ลูกค้า request มาว่า อยากได้ในส่วนของตัวพรม หก ดี นะคะ ก็เป็นสีแดงไวน์นะคะ แล้วก็เป็นตัวพรมพิเศษแบบนี้เลยค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ ก็มีการติดตั้งกล้องบันทึกหน้าหลังเข้าไปด้วยนะคะ เป็นของแท้จากโตโยต้านะคะ สำหรับลูกค้าคันนี้นะคะ ก็มีการเคลือบแก้วเข้าไปด้วยนะคะ เคลือบแก้วตัวนี้จะเป็นเคลือบแก้วตัวพรีเมียมนะคะ แล้วก็มีการรับประกันทั้งหมด สอง ปีนะคะ ก็ถ้าเกิดลูกค้าสนใจนะคะ ลูกค้าก็สามารถสอบถามได้นะคะ เข้ามานะคะ ก็มีแพ็กเกจบำรุงรักษาให้ด้วยนะคะสำหรับตัว Fortuner Leader G คันนี้นะคะ ก็ยังมีแคมเปญพิเศษให้กับลูกค้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งตัว Legender ด้วยนะคะ ลูกค้าสามารถโทรเข้ามาสอบถามแคมเปญได้นะคะ ก็ เรายังมีแคมเปญดีๆให้กับลูกค้านะคะ ในช่วงของเดือนธันวาคมนี้นะคะ ถ้าเกิดลูกค้าสนใจรถโตโยต้านะคะ โทรมาสอบถามเอได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง เเก้า แปด สอง ห้า เก้า เก้า นะคะ หรือว่า แอดไลน์ ไอ ดี ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง เก้า แปด สอง ห้า เก้า เก้า นะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจก็หรือว่าอยากตั้งงบเงินดาวไว้ประมาณเท่าไหร่ หรือว่าลูกค้าสามารถอ่า ที่จะโทรเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้ไม่ว่าจะซื้อคันแรก หรือว่าจะซื้อเพิ่มเติมนะคะ หรือว่าอยากเปลี่ยนทดแทนนะคะ โทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดข้อมูลได้เลยนะคะสำหรับวันนี้เอกก็จะจบคลิปประมาณเท่านี้นะคะ เดี๋ยวไว้ อี พี หน้ามีรถคันไหนที่แต่งแบบนี้อีกก็เอจะมารีวิวให้ลูกค้าดูอีกนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากเลยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย